เอาละครับผมการสวัสดีทุกท่านด้วยฮะต่อสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้ดูเกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวมูเซียล่าเม็ดแดงเทนตันโอเวอร์ 115 นะครับผมนะ คนดูขอมาจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะการ์ด Ultimate อีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมมูเซียล่าตัวตึง manager ตัวนี้นะครับผมนะสไตล์เดียวกันกับฟอร์เรนเวียตนั่นแหละที่ผมบอกไปนะฮะฝีเท้ามาที่ 151 การยิง 171 การส่งบอล 138 เลี้ยงบอล 165 แล้วก็การตั้งรับ 88 นะฮะสภาพร่างกายก็ไม่ได้แย่เลยนะครับผมนะมาที่ 97 เลยนะฮะส่วนสูง 184 เท้าที่ถนัดเป็น 45 ตัวนี้ถนัดเท้าขวา skill move 5 ดาวตัน หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวนะครับผมท่านผู้ชมตำแหน่งหลัก CAM ตำแหน่งสำรอง CM แล้วก็ LM นั่นเองนะครับไอตัวนี้เนี่ยหลอดพลังงาน 4 ดาวก็จริงนะแต่ว่าบางครั้งบางทีก็ใช้งานได้ 90 นาทีเต็ม บางครั้งบางทีก็ใช้งานได้แค่ 70 นาทีนะฮะถ้ารอบไหนน้องยิงเยอะเนี่ยน้องจะใช้งานได้แค่ 70 นาที แต่ถ้ารอบไหนน้องไม่ได้ยิงนะครับผมจ่ายให้เพื่อนนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้ก็จะใช้งานได้ 90 นาทีเต็มนะครับผมนะ work rate เป็นสูงปานกลางนะฮะทางด้านของมูเซียล่าเนี่ยมีลงต่ำบ้างนะครับผมแต่ไม่ได้แบบลงไปแย่งบอลใครนะครับผมนะก็คือน้องลงไปรับบอลนะครับผมลงไปเอาบอลจากเพื่อนๆแล้วก็หาช่องหาพื้นที่ดีมากท่านผู้ชม เป็นตัวจ่าย assist โคตรดีเลยนะครับผมนะแล้วก็จังหวะเหมาะเจาะเนี่ยก็คือจบสกอร์จากระยะไกลได้ดีอยู่แล้วนะสำหรับมูเซียล่าเนี่ยคือทุกการ์ดอะมูเซียล่ามันเก่งทุกการ์ดอยู่แล้ว AI เนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเป๊ะเลยแต่เก่งกว่าเดิมเยอะนะครับผมนะจ่ายบอลแม่นขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ assist ดีขึ้นจบสกอร์จากระยะไกลดีขึ้นนะครับผมนะจังหวะการยิงไกลอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็คือดีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยท่านผู้ชมมีเปลี่ยนเลนมี skill เหนือชั้นยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ playmaker นะครับราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3,500M โดยประมาณนะฮะแต่ว่าตอนนี้ราคามันยัง bug อยู่ท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเนี่ยผมแนะนำว่ารอไปก่อนก็ได้ผมคิดว่าราคาเนี่ยน่าจะเหลือราวๆประมาณ 2,000 กลางๆนะครับผมนะ 2,200 2,300 ไม่เกิน 2,500 นะฮะค่อยซื้อใช้งานก็ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าผมรีวิวไปปุ๊บเนี่ยราคาแม่งจมนะครับผมนะก็คือ bug นั่นแหละขายไม่ได้ต้องรอไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดว่าผมรีวิวตัวใหม่ช้ายังไงกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับผมนะเพราะว่าผมต้องขายตัวเก่าให้ออกก่อนเนาะก็ถึงจะซื้อตัวใหม่ได้นะครับป้าเดี๋ยวเราไปดู AI ในโหมด Manager กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงฮะไปดูกันเลยครับ นี่ ตัว ultimate เข้ามารัวๆเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ skill 4รุ้งลืมมาช่วงนี้นะท่านผู้ชม ฝั่งเรา5 4 1 2 1 2 นาโร่นะครับผมนะเป็นทางด้านของมูเซล่าฮะยืนเป็น CAM เดี่ยวนะครับผมนะฝั่งตรงข้าม 4-3-3 Attack ฮะ ฝั่งเราได้เคลียร์ก่อนครับผม เกียวเกเลสเบล ลอยคีนจ่ายมาที่มูเซล่าเกียวเกเลสฮะเอสเซียง มิเกลเอสเซียงหาเพื่อนอยู่เบิ้ลมาจังหวะนี้กูตี จ่ายมาสวยยังไงเบล ยิงสิลูกพ่อโอ้โหติดบล็อกอีน่าครับผมนะโอ้โห อีนาฮี วิ่งมาปาดพอดีแม่ จะได้เกิดซะหน่อยนะฮะโดนคุมกำเนิดเฉยเลยเมื่อกี้นี่ถ้าเกิดว่าไม่บังมีโอกาสเป็นประตูนะอันนั้นไงแล้วก็เรียบร้อยเลยโดนควิช่าเขาจัดเลยไง ยิงไม่ได้โดนเขาสวนมาปุ้งเดียวเรียบร้อยเลยนะผู้ชม โอ้โห ดูดิ หยอดอย่างสวยนะครับผมนะจิ้มไม่โดนนะจังหวะนี้กระโดด นั่นไง แล้วแบ็คของเราตัวมันเตี้ยตัวมันเล็กด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห มาดูกันต่อเกียวเกเลสเบล มูเซล่า จ่ายมาที่ลอยชีนฮะ มูเซล่าหาเพื่อนอยู่จ่ายออกขวามาที่แบดลี่ บอลอยู่ที่แกเรตเบลมาแล้วครับผมมูเซล่าจ่ายจังหวะนี้ล็อกหูกูตีโอ้โหปั๊มโคตรสวยครับผมจังหวะเมื่อกี้ง้างยิง2รอบแล้วนะทีมเราเนี่ยนะฮะโดนสกัดดาวลุ่งไป2ครั้งเลยครับผมอีซักสวยเอเซียงจ่ายมาที่ลูดิเกอร์เอเซียง มาแล้วครับผมแบดลี่จ่ายเบิ้ลมามูเซียล่าจังหวะนี้กูตีกระชากมาหนึ่งทีจ่ายสิลูกโอ้โหยิงเองครับผมติดเซฟเดเกอา ยังได้อยู่ฮะแกเรตเบล เปิดเข้ามาข้างในบอลอยู่ที่ตูเล่โขกไปหนึ่งทียังได้อยู่ยิงเรียบร้อยฮะโอ้โห เจ๊เกียวจัดให้ มูเซล่า assist ไปแล้ว1ลูกนะครับท่านผู้ชมโอ้โหหาจังหวะโคตรดีนะครับผมนะเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมมูเซล่ายืนถูกที่ถูกทางนะครับผมหม่งชงให้เพื่อนแล้วก็ยิงเข้าไปฮะเกียวเกเลสครับผม1-1ฮะจากเกียวเกเลสนาทีที่33มาดูกันต่อ บอลอยู่ที่อองลีตูเล่จ่ายออกซ้ายมาที่อีน่า หาเพื่อนอยู่วนมาหนึ่งทีจ่ายเข้าในมาโรนัลดินโญ่มาแล้วครับผมอองลีม้วนมาหนึ่งทียังไง ยิงโอ้โหโดนกูตีจนได้นะครับผมนะท่านผู้ชม กูตีนี่ต้องยอมนะฮะผมรีวิวไปแล้วด้วยไอตัวนี้นี่ manager แม่งเก่งจริงนะครับผมนะอย่างที่ผมจัดอันดับไปอ่ะนะตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้รีวิวตัวนักเตะแล้วได้ซ้ำนะครับผมนะผมบอกแล้วว่าไอตัวเนี้ยแม่ง manager โหดจริงนะท่านผู้ชมนะทั้ง assist ทั้งยิงเองเลยนะครับผมโคตรโหด มาดูกันต่อฮะรอยคีนแกเรตเบลจ่ายมาที่มูเซล่ามูเซล่าจ่ายออกขวามาที่แบดลี่ แบดลีจ่ายตัดเข้าในไปฮะมูเซล่ามาแล้วครับผมจังหวะนี้ทำชิ่งกันอยู่ที่กลางสนามยิงเรียบร้อยฮะแอดซิสไปอีกหนึ่งลูกโอ้โหมูเซล่าแอดซิสไป2ลูกแล้วนะครับผมนะโอ้โหเรียบร้อยฮะเจ๊เกียวคนดีคนเดิมของเรานั่นเอง ไอ้สองตัวนี้เล่นเข้าขากันจัดเลยว่ะรอบนี้ท่านผู้ชมดูดิ เรียบร้อยฮะ มาดูกันต่อ นำไปแล้วครับผม2-1ฮะ2-2ครับผมขออภัยนะฮะ2-2ครับผมในครึ่งแรกนะครับผมนะ ยิงกันไม่พักฮะยิงกันไปยิงกันมานะครับผมแต่จังหวะเหมาะเจาะที่ทางด้านของมูเซล่ายิงเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะกองหลังเขาค่อนข้างจะแน่นมากๆเลยท่านผู้ชมนะฮะ จ่ายออกขวามาที่กวาลาเกเลียกวาลาเกเลียหาเพื่อนอยู่จ่ายไปที่โรนัลดินโญ่ตัดได้ครับผมลูเบดิอาร์ต ลอยคีน มูเซล่าจ่ายมาที่รอยคีนแกเรตเบลโอ้โหโดนจิ้มไปได้ก่อนฮะกุโต้จ่ายมาที่โรนัลดินโญ่ควิชากวาลาเกเลียอีซักมาแล้วครับผมอเล็กซานเดอร์ โดนจนได้ อีซักหลุดมาแบบนี้นี่อันตรายสุดๆนะครับผมนะ แม่ นี่ขนาดตัวการ์ดเล็กนะเนี่ยคนดู การ์ดเล็กการ์ดไม่สวยแม่งยังเก่งเลยนะครับผมหลุดทีหายไอตัวเนี้ย เสียอย่างเดียวหลอดพลังงานมันหมดเร็วนะครับผมนะอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ย โดนนำไปแล้วฮะ3-2ครับผมมาดูกันต่อบอลอยู่ที่เกียวเกเลสมูเซียล่าหาเพื่อนอยู่ฮะ จ่ายมาที่ทางด้านของลอยคีนโอ้โหกุโต้ตัดได้ไอ้กุโต้เนี่ยผมชอบเลี่ยงผิดเป็นกัตตูโซ่ตลอดเลยนะชื่อมันคล้องจองชื่อมันคล้ายเคียงกันนะฮะ ชอบเรียกเป็นกัตตูโซ่ตลอดเลยเอาโดนปั๊มได้เฉยเลยว่ะเบิร์น สาดยาวขึ้นมาครับผมเดเกอาโขกไปหนึ่งทีฝั่งตรงข้ามจะได้อยู่ฮะโรนัลดินโญ่จ่ายมาที่อีซัก จ่ายออกซ้ายไปที่ตูเล่โรนัลดินโญ่จังหวะนี้ยังไงปั๊ม นี่ฟาวไหมไม่ฟาวฮะรูดิเกอร์เอเซียงจ่ายออกขวางโอ้โหปั๊มได้ฮะ ยังไงจังหวะนี้กูตีจ่ายออกซ้ายมาที่อีน่าเปิดไหมม้วนมาหนึ่งทีเปิดเข้ามาข้างในชกทิ้งไปก่อนฮะเดเกอาเอาชัวร์ครับผมเอาชัวร์เกียวเกเลสจ่ายมาที่มูเซล่า เกียวเกเลสจ่ายออกขวามาจังหวะนี้มิเกลเอเซียงแข็งยังไงยิงติดเซฟหลวงเดแม่งเอ้ยพากจนคอแหกคอแห้ง ติดเซฟเฉยเป็นลูกเตะมุม เปิดยาวมาข้างในฮะยังไงจังหวะนี้เกียวเกเลสยิงเรียบร้อยฮะแกเล็ตเบล พยาวานอนจัดให้หนึ่งลูกตีเสมอจนได้ครับผมนาทีที่85จากแกเล็ตเบล โอ้โหเกือบจะไม่ได้แล้วนะคนดูดูจังหวะนี้ดิ จ่ายแบบเล่นง่ายๆเลยครับผมนะกระโดดไม่ถึงฮะยิงมุมไกลครับผมท่านผู้ชมยิงเสาไกลเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามได้เขี่ยครับผมอิซักโรนัลดิโญกูตีจ่ายมาที่กลางสนามตูเล่จ่ายออกซ้ายไปที่อองลีชิปมาดอกนี้สกัดทิ้งไปก่อนฮะลูเบดีอาร์ตแบดลี่จบเกมฮะ 3-3 ครับผม หลอดพลังงานเหลือราวๆประมาณ 40% นะฮะในรอบนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับผมนะเพราะว่าน้องไม่ได้ยิงนั่นเองอย่างที่บอกไปเนาะรอบไหนที่น้องไม่ได้ยิงเนี่ยหลอดพลังงานจะเหลือเยอะนะฮะยิง 6 ครั้งนะท่านผู้ชมคิดดูจริงๆมูเซล่าเนี่ยควรที่จะได้ประตูด้วยนะครับผมนะแต่ว่าโดนสกัดดาวรุ่งไปนะฮะแต่อย่างที่บอกไปไม่หลงป่าแน่นอนซื้อตัวนี้ยังไงไม่หลงป่าแน่นอนเพราะว่า AI ในโหมด Manager เนี่ยมูเซียล่าพวกเวียดพวกอะไรพวกเนี้ยมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมนะดูดิยิง 6 ครั้งนะท่านผู้ชมแต่ว่ากองหลังเขาเข้าสกัดได้ดีจริงๆนะครับผมนะแล้วก็ผู้รักษาประตูเขาเซฟดีมากเลยฮะ DKR ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะการครองบอลพอกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านของความแม่นยำเราดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะ92-83 นะครับผมนะเนี่ยฮะมูเซียล่า assist ไปทั้งหมดเนี่ย2ลูกนะท่านผู้ชมนะฮะยิงตรงกรอบ1ครั้งนะครับผมโอ้โหแล้วก็จ่ายพาสเนี่ยเยอะที่สุดในเกมเลย13 ครั้งครับผมท่านผู้ชม ไม่แย่นะภาพโดยรวมนี่ก็ถือว่าไม่แย่เลยท่านผู้ชมใครอยากซื้อใช้งานเนี่ยผมเชียร์เลยเป็นตัวที่เป็นการ์ด ultimate มี skill สีรุ้งด้วยก็อย่างที่รู้กัน skill สีเหลืองจะเพิ่มแค่5แต่ skill สีรุ้งเนี่ยจะเพิ่ม7เลยนะฮะปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า skill สีเหลืองเนี่ย up เนาะถึงเลเวล3นะครับผมมันจะเพิ่ม15แต่อันนี้เนี่ยเพิ่มถึง21เลยนะเยอะกว่าไป6หน่วยเลยนะฮะแล้วก็ทางด้านของพอ up ขึ้นเม็ดแดงนะครับผม skill สีเหลืองเนี่ยจะเพิ่มแค่10เนาะแต่ skill สีรุ้งนะครับผมจะเพิ่มถึง15เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมูเซียล่าถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้งานมากๆเลยนะฮะในโหมด Manager แต่อย่างที่บอกไปนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆจะเล่นในโหมด Head to Head เนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นแผน 4-2-2-2 นะครับผมนะแผน 4-2-2-2 เนี่ยมูเซียล่ายืนฝั่งซ้ายดีที่สุดเพราะว่าน้องถนัดเท้าขวานั่นเองนะฮะส่วนทางด้านของฝั่งขวาเพื่อนๆจะไปใช้ทางด้านของโคพาเมอร์ก็ได้เพราะว่าโคพาเมอร์เนี่ยมาถนัดเท้าซ้ายเนาะมันก็จะแบบตรงล็อกกันพอดีนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับนี่พลังแฝงก็คือครบเครื่องเลยมีทั้งเหนือชั้นยิงไกลแล้วก็ playmaker นะฮะไอตัวละครที่มียิงไกล playmaker แล้วก็เหนือชั้นเนี่ย manager คือมันดีอยู่แล้วมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเล่นไม่ดีนะฮะนะครับอ่ะอยากให้ผมรีวิวตัวไหนอีกก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามคอมเมนต์มาบอกได้เลยตัวไหนที่ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเดี๋ยวจะทยอยลงคลิปรีวิวให้เรื่อยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม